สวัสดีจ้าพี่น้องมึงมานี่ยายสอนได้บักหมี่มา จากสวน ดูวิธียายกรผ่านะคะ วันนั้นดูคุณแม่ติ๋ว <laughs> ผ่าบักหมี่ ผ่าคนละอย่างได้จากคุณยาย ยายติ๋วเป็นหลอกหนัง หลอกหนังออกเบิ้งย่วงอุ้ย งามคักเนาะ เอาได้มาให้ยายสอนเด้อยายสอนสิต้มกิน นะเนาะตกลงเบิดแล้ว
ในส่วนที่เป็นเกษตรกรรายใหม่
ไปขับรถดีๆได้ สองยายคือเก่าล่ะนี่เพิ่นพักกันมาเฮ็ดพี่น้อง ยายกรจ้าสวัสดีพี่น้องแน่
จ้าพี่น้อง มา พาบักมี่ มา
ในวันหลัง
ของพ่อพ่อเปิดนี่อยู่
พาบักหมี่ไว้กินใส่ตู้เย็นหอมๆเนาะพี่น้อง เฮ็ดคาราซองสิงคโปร์เนาะ เอาบักหมี่ใส่เอาคุณยายแกะ สวัสดีค่ะคุณยายดวงใจ อืมเพิ่นก็มาจังสี่ล่ะพี่น้องมาเยี่ยมมาเยี่ยมกันจังสี่เลยสามคนพี่น้องนี่แหละ ยายยายสอนตะเพกเอามีดมาให้ยายดวงแน่น่ะ
เป็นหยัง
บ่หยิบไปเลยบ่ เอองามเนาะ ยายสอนก็อยาก คุณยายยายสอนเพิ่นเว้าเรื่องโควิดเด้อพี่น้อง
อย่างนี้เป็นต้น นี่คือที่ไปที่มาของการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร
บ่มีทางไปทางมา โควิดก็หลายพี่น้องจ้า
โควิดยานคนทางบ้านก็ยานคือกัน
หาข่าว อืม
พี่น้องที่เคารพในเดือนหน้าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
จะเป็นแมวขึ้นไปห้องน้ำแล้ว
มันหิวน้ำลูกไปเปิดน้ำใส่ให้มันหน่อยแมวหิวน้ำลูก เปิดน้ำให้มันเต็มเด้อลูกเด้อ
ไปใส่น้ำเต็มแล้ว
บอก เบิ้งง่วงไหมพี่น้อง
บัดบัดมันช่วงสีมันบ่มีมันบ่มีอันนั้นเนาะเฒ่าเนาะ บ่มีเหนียวเหนียวบ่มีมันอันมันย่างมันน่ะนะ
เอาไปกาในตาเพ่ง
ย่างกับบ่มีเด้พี่น้องจะได้ขึ้นบ่มีย่าง
กาเนี่ยมันคือบ่มีอย่าง
เออ นี่
เนาะ
พี่น้องเพิ่นให้มานี่พี่น้อง
บ่มีย่างติดเลย
เดี๋ยวจะในไปกาอยู่หรอก
นั่นเด้ต้นเด้อ เอาไปเลยตาเพ่งนะ ยันยายสอนโยนหยังไหวเป็นเบิดต้นบักมีบักมา
ต้น
เอ๊ะ ไปยังสิบ่แม่นต้นบักมีอันนั้นของบักรวยเด้นั่นน่ะ ยายก้อนน่ะของบักรวยเด้นั่น
ว่าว่าช่วงสี่ปีที่ปฏิบัติหน้าที่
ต้นไปก็คนถ่ายเอา
ฐานะผู้นำหมู่บ้าน
เอาไปใส่
เอาไปกาไว้แน่ใส่กระสอบไว้
เดี๋ยวยายสอนสิกาไปให้เองยายสอนมือมือสมังกายังกับเป็นเบิด กาบ่เป็นแต่เงินแต่ทอง
มีคำถามจำนวนยี่สิบเจ็ดข้อ
ตื่นคุณยายมากินน้ำแน่
คุณยายซองหาคุณยายมาเด้อมากิน
จากนั้นในวันที่สิบเจ็ด
ซองยังเรียกก้อนเห็นป่ะ
สองสองหาไม่หวานแล้ว
แม่หวานแม่จิ๋ว
เอ้ยก็เป็นเนาะ
อีดอนอย่าไปแกล้ง
ตลกตลกพี่น้องเอ้ย นี่
ก็จะมีการ
เฮ้เฮ้
จัดสถานที่
โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้องไรแมวกับหมา
ข้อมูลนะครับต่างๆสำหรับการประเมิน
เอ๊ะนี่นี่เส้นเห็นมันเป็นระเบียบมันก็
ยายนี่เห็นแต่คนสะอาด
ว่าในสี่ปี
ยายดวง
มีผลงานอะไรบ้าง
สะอาดคือกัน
บ่ได้เอาถุงเอาเอาสามาใหม่อีกยายสอน
ยังหยังเอามาเห็นหยัง
เอามาใส่ต่างหากสิ
การดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้อง
ยายสอนกับความดันเบาหวานยายสอนกับบ่ใครอันนี้ปานใดดอก
มันหวาน
หวานเหรอเนาะ
ในวันที่สิบ
หวานบ่หวานปานใดดอก
บ่
อืมบ่ใครหวาน แต่ของงาม
ช่วงใหญ่ๆนะคะนี่
ที่ทางอำเภอได้ แจ้งให้
อุ้ยแมวนี่เนาะ
จำนวนยี่สิบห้า
ไปของ ไอ้อันนี้มันดีเท่า นะ ของเพิ่นน่ะ
ไอ้น้อย
อืมของเพิ่นน่ะมันหวานแต่มันเนื้อน้อยเดียวมีเนื้อน้อยเดียว
ผลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในรอบที่สองของ อำเภอศรีขอรภูมิ
ช่วงไงเนาะ
จึงนำเรียนโดยเบื้องต้นให้กับพี่น้องได้รับทราบ
ย่วง
บอกเขาเอิ้น
ช่วง
ยายสอนอื่นบ่ถือนี่ขนมนี่จะเอาไว้ให้ร้านเนี่ยแต่เมื่อคืนร้านก็ว่าก็เอาขนมไปให้ร้านเนี่ยก็บ่เอาไป
เอ๊ะก็มันไปว่าเขามันก็ไปมันตื่นว่าอย่าไปเห็นมันเลย
รายงาน
มันนอนถามแม่
โรคระบาด
บ้านนอกบ้านนอกอย่าว่ากันเด้ออาย ฟังผู้ใหญ่คุยไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า
ข่าวสารอื่นๆที่นำมาเรียนประชาสัมพันธ์วัน
จักสิไปพาพี่น้องไทยทำเฮ็ดแม่หยังดอกพี่น้องจ๋า เฮ็ดกับบ่ออกแรงกะแรงว่านเขาไว้ได้ครึ่งเดือนแล้วฝนบ่ตกบ่ใส่พ่อเถื่อ ตัวมื้อนั้นว่าสิตกตัวมื้อนี้ว่าสิอันนี้ก็บ่เห็นมาพอเถื่อแม่พี่น้อง
สำหรับเช้านี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าวพูดคุยแจ้งข่าวสารทางหอกระจายข่าวให้พี่น้องได้รับทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เออเท่านี้ก็เท่านี้เด้อผู้ใหญ่
พี่น้องทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะครับคิดปรารถนา สิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมความมุ่งหวังและปรารถนาทุกประการ
อันแม่มันเด็ก
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้มาปกป้องคุ้มครองอภิบาลรักษาให้ท่านและครอบครัว ทุกคนจงมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับด้วยใจจริงจากศูนย์ประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าว
โซ่บ่
บ้านยางเตี้ยหมู่ที่สี่
เป็นแบบเลือด
ยุติการใช้เสียงประชาสัมพันธ์ข่าวสารเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อืม
สาธุ
เอายามากินนะ
อืมยาสอกิน
อืม
โอ้กำลัง
แค่นี้เด้อจ้าเด้อฮักสุกูสุโคนสมองสบอนเด้อจ้าได้สิหาว่าปอกบักมีบักมาก็เอามาทายให้เบิ่ง อึดอันเฮ็ดสุว่า อย่าว่ากันเด้อจ้า อีสานบ้านนาบ้านเฮาก็ทำกินอย่างนี้แหละ
มันมันมัน หายไปแล้วเอ๊ะ
เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้
แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง
โควิด
แม่นอยู่
มันเลยต้องเฮ็ดจังซี่